โอ้โห บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แฟนเขาน่ารักที่สุดเลย ว่าแต่จะมีเงินเก็บไว้แต่งเขาเหรอ
ราคานิดเดียวเอง
ทำไมอะคะ
เมียผมตายที่นี่ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ จะทำอะไร ก็คิดให้ดีแล้วกัน อ้ออีกอย่าง ถ้าพวกคุณอยากอยู่ที่นี่กันอย่างมีความสุขแล้วล่ะก็
ปิดบ้านแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเขารีบไปนะคะเต็งรอเขาด้วยนะ คิดถึงคิดถึงอ่ะ
เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณซะ
น้อง อยู่บ้านเนี้ย เจออะไรดีมั้งยัง
ไม่มีดิพี่
นี่เพื่อฉุกเฉิน
อาจารย์เค
คุณคะ หนาวจังเลย
ใครมันกล้ามาอยู่บ้านหลังนี้วะเนี่ย
ค่าไฟมาส่งครับ
คุณคะ ฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
นี่คุณจะบ้าหรือไงเนี่ย อยู่คนเดียวแต่ค่าไฟแพงขนาดเนี้ย นี่ผมเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวนะ
แล้วที่คุณล่ะชอบเอางานที่บริษัทกลับมาทำที่บ้าน คุณคิดว่าบริษัทช่วยจ่ายค่าไฟคุณด้วยหรือไง
โถ่เว้ย
คุณช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหม
ถ้าคุณยังคิดว่ามีอะไรสยองไปกว่าค่าไฟของบ้านหลังนี้แล้วก็ ผมจะลองดู
แฟนเองบอกว่า มีผีผู้หญิง แต่งตัวชุดดำ พูดจาไม่รู้เรื่อง ชอบมาหลอกตอนสลัวสลัว ใช่ไหม
ครับครับ เดี๋ยว อาจารย์คิดเท่าไหร่ครับ
ประโยคละ5,000
2
ดิว
โก
ช่วยด้วย เพียง แน่มากแล้วใช่ไหม
นี่คุณทำอะไร
ไอ้ยะ ไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำเลย
มันบ้าไปกันใหญ่แล้วลุง อยู่กันสองคนค่าไฟ4,000
ฮะ
มันมาแล้ว
แล้ว
เร็ว
25ก็เย็นเหมือนกัน
อะไรนะ
นี่มันบ้าไปกันใหญ่แล้วลุง อยู่กันสองคน ค่าไฟ 4,000
อาจารย์ไม่เก็บตังค์หรอ
เอาไว้จ่ายค่าไฟก็แล้วกัน
คุณครับเป็นไร คุณครับ
ชีวิตจะสดใส ร่วมใจรักพลังงาน
6 เดือนล้างแอร์หนึ่งครั้ง ช่วยประหยัดพลังงานได้นะพี่